ตัวนี้เป็นหลิวตันนะตัวแรกอะข้างซ้ายนี่นะ
คือจัน
แล้วตัวข้างขวานะตัวข้างขวานะ
นี่ ไม่มีเรียกแล้วนกต่อ
ตัวนี้เป็นนกต่อกุกเดียวนะ
กุกเดียว
นี่เลยสวัสดีครับวันนี้เราอยู่บ้านลุงชาญนะ
ไปอ่าง
นี่เลยเดี๋ยวให้ผมให้ลุงชาญแนะนำว่ามีทีเด็ดอะไรบ้างตัวนี้เป็นนก กี่ปีเนี่ยหลิวตันตัวนี้
2 ปี
2 ปีแล้วตัวที่มือเนี่ยกุกเดียวเนี่ย
จะเป็น10 ปีแล้วเนี่ย
โอ้โหจะเป็น10 ปีแล้วเนอะ นกเก่าๆเลยมาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกัน
นกต่อเนี่ยนี่อ่าง นี่อ่าง
ตัวนี้ขว้างเนอะ
อ่างเดี๋ยวไปต้องจะอ่าง นี่เล่นโคลน
กี่ปีเนี่ยขว้างตัวเนี้ย
นี่ก็หลายปี
ฮะ
หลายปี5-6 ปี6-7 ปีละ
6-7 ปี
นกหลายปีทั้งนั้นนะ
ขว้างอะนะ
ครับ
ตัวที่มือนี่กุกมันกุกเดียวทั้งคู่ใช่ไหมเนี่ย
กุกเดียว
กุกเดียวทั้งคู่
ขึ้นบางกว่าขึ้นเอาเลย
คือต้นไม้เล่นได้เลย
เอาเล่นได้เลย
นู่นริวตันเนี่ยกระชากอยู่นู่น กระชากเว้าเว้าอยู่นู่น อันนี้เป็นนกกุกเดียวขวางนะ
กุกเดียวพวก
นู่นริวตันกระชากเว้าเว้าเว้า แม่ เด็ดๆเลยนะ เชื่องจัด
เรื่อง
มาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปข้างหลังมีนกอะไรเนี่ย
มีนกใหม่ทั้งนั้นแหละครับ
อันนี้นกใหม่เนอะเชื่อว่ามีเด็ดมีเด็ดเด็ดดี3ตัวเนี้ย
นกใหม่ต่อได้ ครับมันนกใหม่นกต่อได้นกใหม่ๆมีตัวนี้ตัวนึงตัวนี้ตัว
ตัวไหน
เป็นจะ
ตัวนี้เรียกอยู่เนี่ยนี่6-7 ปีแล้วเนี่ย
โอ้หลายปีแล้วหลายปี
เนาะ
หลายปี6-7 ปีละ
เนาะ จะเล่นคนเล่นในดีดนิ้วจะคูเนี่ย
ไม่ค่อยเล่น
ฮะ มาเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปสิ
8 ปีตัวนี้ เนี่ยไม่ได้ต่อตั้งแต่นู่น8 ปีเลยเนี่ย
ตัวนี้8 ปี โอ้วันนี้เจอคางนกที่ว่าถ้าเป็นพระก็สมัยเก่าๆเลยเนี่ยเนาะ
นกเก่า โอ้ เก่ากึกเลยตัวนี้ต่อตั้งตัวแรกเลยเนี่ย มันไม่ขายไม่ได้ขายว่ามันที่มันสวยดีแต่แรก
ตัวไหน
นกตัวแรกนี่เนี่ยนี่นกตัวแรกเลยละ
เป็นนกต่อตัวแรกที่เราเล่นเลย
ใช่ จะเป็น10 ปีเลยเนี่ย
จะเป็น10 ปีแล้ว
มันไปต่อ
เสียงไม่ใหญ่นะเมื่อกี้คุยอยู่
โอ้เสียงใหญ่ตัวเนี้ยเสียงโตเสียงโตเลยละพันก็โตตัวนี้โต
ฮะ เสียงโตไหม
นกมันเป็นนกตัวแรกเลยแล้วไม่ได้
นี่เลย เป็นนกต่อตัวแรกเราก็เลยเก็บไว้
เก็บไว้ที่ดีเนี่ยที่เป็นมูลสูงดีเลยแล้วก็เก็บไว้มัน
เหรอ แม่พาไปดูหลิวนี่ตัวแรกนี่เป็นนกต่อหลิวตันเก่งๆนี้ คูเก่งๆเสียงดีๆอย่างนี้เลย เก่าๆนี่กี่ปีนะ
โอ้
2 ปี
ตัว2 ปีตัวนี้ 2 ปี
2 ปี ขายไงขายไง
2,500 เอ้ย 1,500
ตัวนี้ 1,500 นะ
1,500 บอก
มาเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปนี่ตัวนี้เป็น ไอตัวอ่างตัวนี้ตัวอ่างเมื่อกี้เนาะ อ่างตัวนี้เสียงดี
นกเสียงใหญ่ครับกลางเสียงใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
กี่ปีแล้วเนี่ยตรงเนี้ยอ่าง
เป็นหลายปีอ่ะ5-6 ปีแล้ว
ตัวนี้5-6 ปีเนาะขายไง
1,500เหมือนกัน
1,500เหมือนกันมาเราชมตัวต่อไปกันนะ ตัวไหนตัวหนึ่งที่ว่า
นี่
ที่เอามาจดเมื่อกี้นะ
500นก7 ปี8จะเป็น10 ปีแล้วนกเต่า
ไอตัวนี้ที่ว่าเป็นนกต่อตัวแรกเหรอ
นกได้ต่อได้ตัวแรกเลยอ่ะไม่ได้ไปต่อนกเก็บเขาไว้ไง
อ๋อกี่ปีแล้ว
จะเป็น10 ปีแล้วมั้งเนี่ย
จะเป็น10 ปีแล้วตัวนี้ขายไง
ตัวนี้ 500มันเล่นไม่ได้เราไม่ได้ไปต่อไง
500พอ เนาะเรามีเวลาแล้ว
เพราะนกต่อเราไม่ได้ออกนกไป
ตัวแรกที่เราเลี้ยงเลย
ได้เลยได้ตัวแรกเลยละ
ตัวแรกเลยแล้วตัวนี้ตัวหลังเนี่ย
ตัวนั้นนกต่อไว้เล่น
เอาไว้เล่นตัวหนึ่ง
ไว้เป็นตัวเดียวก็ไม่มีนกต่อนี่
โอ้โหเดี๋ยวขายหมดไม่มีนะ
แม่จนเป็น10 ปีแล้วมันแบบมันจะเสี่ยงก็มันก็มีแล้วเนี่ยนกต่อครับครับ
เนี่ยนะ เหรอ คือวันนี้เราแบ่งตัวนี้เอาสัก 5 ใบแดง
ไป ครับครับให้ตัวนั้นก็ให้ลูกไปหมดนะ
นะ
แบ่งลูกไปเล่นแล้ว
แล้วก็หลิวตัน1,500แล้วก็นกต่อตัวนี้เป็นนกต่อควางนะ1,500นะ นี่เลยแล้วข้างหลังมีนกอะไรไปรีวิวได้ไหมข้างหลัง
เป็นนกใหม่ทั้งนั้นเลยครับนี่ผมได้ตัวสวยตั้งแต่สอง
ชมหน่อย ไหน ไหนไปชมหน่อยไปชมหน่อย
มีลูกนกใหม่ มีลูกนกเนี่ยนกใหม่ได้มาตัวสวยจังเนี่ยตัวนี้เนี่ย นะสองกุกโหเสียงเพิ่งได้มัน2 อาทิตย์โหขันโอ้สวย
เจ๋งดี
เสียงใจ
อ๋อเป็น
นี่ลูกนก
ตัวนี้ลูกนกเราเก็บมาเลี้ยง
ลูกนกงั้นเลยหลังบ้านก็มีลูกนก
ไหนพี่ชมหน่อย
มันไม่ยังไม่ค่อยขึ้นดีมันแบบลูกนก
เหรอ อันนี้เป็นลูกนก
ลูกนกทั้งนั้นเลยทั้งเนี้ย
เชื่องเชื่องเนาะ
เรื่องลูกนกทั้งนั้นเลยเรื่องลูกนก
ลูกนกก็คือเป็นนกที่เราเพาะหรือนกป่าเนี่ย
นกป่าทั้งนั้นเลยครับผมว่ามาเลี้ยงครับนกติด
ไปเก็บนกป่ามาเลี้ยง
ครับ มันติดก็ติดก็เอามาป้อน
โอ้นี่นกเขาบินไปบนต้นไม้เนี่ยแต่มานอนมาคุยพวกนี้อยู่มั้ง แล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่ก็ลูกนก
ลูกนกเหมือนกัน
ครับ
นู่นน่ะ
นี่ก็ นกแล้วก็จะนี่ได้จะได้ควบแล้วขึ้นแล้ว
ได้ขวบแล้ว
นกขึ้น
ลูกนกเหมือนกัน
ไม่ใช่ลูกนกนี่นกต่อได้
อ๋ออันนี้นกต่อได้ อันนี้นกลูกนก
ลูกนกทั้งนั้นเลยเนี่ยลูกนกนั่นเลย
โหปีกกากบาทเลยเนี่ยปีกไฟ
คาร์บาทกะจะไว้เล่นนะตัวเนี้ย
ฮะ
กะ มันพิษเขามันแดงมันนะตัวเติร์ดแดงมันกาลบาดลูกปี
ลูกนกป่าปีกไฟเลยนะแบ่งไงเนี่ย
ฮะ
แบ่งไง
ก็จะให้ยังไงถ้าเอาก็หักให้ยังให้
ขายกี่บาทเดี๋ยวบอก FC เลย
ก็ เอา เต็มใจจะให้อะไรเราก็จะบอกเลยว่ามัน
ไม่รู้อ่ะแบ่งยังไงลูกนกอ่ะผมไม่รู้เนี่ยนี่อีกตัวใช่ไหมนี่
ลูกนกทั้งนั้นแล้วครับเนี่ยนกต่อได้หมดเลยเนี่ยบอกแต่มันไม่ได้นกมันจะเริ่ม แต่ว่านก
แบ่งไง แบ่งไงลูกนกเชื่องๆเงี้ยปีกไฟๆเงี้ย เปิด FC สนใจ
500 แพงไหม
500แพงไหมเนาะเอาลองบอกไปก่อน500แล้วกันไปลูกค้าสนใจอ่ะโอเค
ลูกนกงั้นเลยเนี่ย
ไป อ่ะลูกนกนี้ลูกนกชุดนี้500หมดเลย
ครับ
อ่ะโอเครู้เรื่องครับผมไป
พูดเสียงที่ยังไงเนี่ยตก
นี่ก็ลูกนกใช่ไหม
ลูกนกเนี่ยเล่นคนได้เรื่องทิ้งเล่นคนนี้เนี่ยตกผ่านมาคู่แล้ว
เป็นคนแล้ว กี่กุก
นี่ มันไปก็ของกุก
อ๋อคือยืนกุกหนึ่งร้องไปร้องมามีสองหลุด
แซม ครับครับครับแซมแบบมากัน
อ๋อนี่ เล่นคนแล้วเชื่องแล้ว
เล่นเล่นปลาก็ผ่านมากู้เล่นแล้วเล่นแล้ว
500 500เหมือนกัน
ครับ
นี่เลย ไอ้ตัวนี้เพิ่งต่อได้ใหม่นะไอ้พวกนี้เพิ่งได้ใหม่นะ
เล่นไหม
นี่ครับที่เราจะแบ่งวันนี้ก็มีตัวนี้เป็นหลิวตันนะ
ดูขี้รู้ว่า
หลิวตันเก่าๆตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ขี้สวย บอกขี้แบบเนี้ยสวยจังเลยพี่กองสวยจังเลยดูมูลมาแล้วกันนะมันก็อ่าง
ตัวนี้คู่อ่างเนอะ อ๋อขี้เป็นภูเขาเนี่ย
เนี่ยใช่สวย
ขี้เป็นจอมปลวก
แบบตัวนอนแบบโอ้โหกองแบบตัวแรกที่เรียกว่าลายตัวแรก
ตัวไหน ที่ว่าได้ตัวแรกที่
นั่นนะที่ว่าไม่ขายนั่นนะ
ที่ว่า500นะ
ครับครับ
โอ้ขี้สวยกว่านี้อีก
โอ้สวยเป็นรังผึ้งเลยอ่ะ
เหรอ
ครับ
ขี้เป็นจอมปลวก นี่เลยไอ้พวกนี้กุกเดียวหมดเลยใช่ไหม
ครับกุก
ตัวแรกก็กุกเดียว
เดียว
ตัวนี้ก็กุกเดียวแล้วก็ตัวนี้หลิวตันนะ
กุกเดียว ครับ
นี่ครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์
ครับครับสวัสดีครับ